ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านลูกค้าจากอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ที่สั่งต้นพันธุ์สะเดาทวายขาวผ่องต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับ30 ต้นนะครับ วันนี้ก็กำลังออกไปส่งนะครับ ที่ไร่ประณิตานี้ต้นพันธุ์เสียบยอดก็ต้นละ50 บาทนะครับ ราคาส่ง100 ต้นขึ้นไปก็ต้นละ40 บาทนะครับ สะเดาทวายขาวผ่องนี้เป็นสะเดาทวายที่ออกดอกตลอดเวลานะครับ ถ้ายอดเขาพร้อมแก่พร้อมออกดอกเขาก็ออกดอกเลยนะครับ ครับดอกเป็นพุ่มใหญ่นะพวงใหญ่นะครับ ทางไร่ประณิตาก็ขออภัยท่านลูกค้าที่สั่งมาเยอะทำต้นพันธุ์ไม่ทัน ทำต้นพันธุ์ยังไม่ทันส่งนะครับ ก็พร้อมส่งก็ส่งไป ให้ลูกค้าครับที่ทักมานะครับหรือสั่งจองนะครับ เบอร์โทรสวนก็ 0898419155 นะครับ ก็จะดีให้ข้อมูลนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ พิกัดสวนก็บ้านหนองเดิ่นหมู่ที่2ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านอยู่หนุนต้นพันธุ์จากไร่ประณิตานะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ